สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันพี่อิหยังก่อนฮะ
พี่แจน้ำโชคค่ะ
พี่แจ๋นำโชค
พี่แจนำโชคโอ
ค่ะ
อ๋อ้
แสดงว่ามี
มีที่เด็ดค่ะมีที่เด็ดค่ะ
เลี้ยวส่วนตัว
ครับ
ส่วนตัว
โอ้เจพี่แจนี่ลงเลี้ยว
ลงเฟซนะฮะ
ค่ะ
ลงเฟซ
โอ
โอ้
แจ๋นำโชค
้
ค่ะแจ
อืม
ส่วนมากนี่
น้ำโชคลงเฟซ
ได้เลขแล้วก็สิลงเฟซส่วนตัว
แม่นค่ะก็คนก็สิ ถูกน้ำสองงวดสามงวดแล้วค่ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้บอกผู้ใดเนาะว่าที่
เออ
อืม
นี่งวดที่แล้วก็เลยได้บอกเพิ่น
อืม
195เพิ่นก็ว่าโอ้
โอ้ ออกตัวโตแต่ละ
แม่นค่ะเพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปซื้อแนวใดแหละซื้อก็สิถูกหลายอยู่ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลย
อืม
ยกที่ค่ะ2 ไร่นี่ให้สร้างเป็นวัด
โอ
ที่ส่วนตั้ว
เลขนี่แหละค่ะ 195แม่นค่ะ
คือจนถวายที่ แสดงว่า
ถวายที่ให้ 2 ไร่แต่ที่
เพิ่นสิได้หลายเนาะ
ค่ะ เขาแต่ว่าแค่ว่าเอาไปถวายให้วัดเลย2ไร่ค่ะ
อืมค่ะ
เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นหลายเพิ่นว่าที่หม้องนี้นี่มันแห้งอะนะเพิ่นก็เลยอยากถวายให้วัดมันก็เป็น
จ้า อืม
กูเก่านำค่ะมีฮอดกระดูกค่ะมีค่ะกระดูกมีของไหโบราณจังซี้ของ
เป็น อืม โอ้
ครับ
โบราณ
อืม
ค่ะถ้วยจานชามจังซี้นะแต่กี้เพิ่นก็พากันไปขุดกันอยู่สมัยแต่กี้เพิ่นว่าเนาะคนก็ไปขุดกันหลาย
อืม อืม
จนว่ากรมศิลป์เขาเข้ามาค่ะบ่ให้ไปขุด
ก็คือว่าได้ไปนอน
เจ้าของที่ ก็เลย
ผู้ใหม่พร้อมบ่
แม่นค่ะบัดนี้ เลยได้ไปนอนอยู่ภูมิใหม่ หม้องที่ว่าเพิ่นสิถวายนี่แหละค่ะ
ครับ
อืมอืม
บัดนี้ฝันค่ะ
ฝันว่าจั่งใด
ค่ะ ฝันว่า เห็นสมเด็จย่า ค่ะไปเข้าเฝ้าสมเด็จย่า
อืมฝัน
เพิ่นละหันมาแล้วโบกมือให้ค่ะ ค่ะ
โอ
แล้วเพิ่นก็ย่าง้ไป ค่ะ
มาฝันดีแท้นี่
อืมฝันเห็นสมเด็จย่าโบกมือแล้วก็ไป
ฝันดีเด้เพิ่นว่าเนาะ
ฝันดี
แม่นค่ะ
โอ
ฝันดี
เพราะว่าบ่เคยฝันจักเทื่อค่ะเห็นสมเด็จย่านี่เนาะ
้
มันก็ เป็นความฝันที่แบบว่าโอ้ตกใจอยู่เด้ค่ะในความฝันก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็หันมายิ้มแล้วก็โบกมือให้
ครับ
ค่ะ ในความฝันงวดนี้ค่ะต่องวดเอาต่องวดเลยนี่แหละ
อื ม ครับ
ค่ะเพราะว่าอยู่ภูมิเพิ่นก็น่าจะ ให้ต่องวดเท่านะคิดว่าตัวนี้แหละค่ะ
อื มพี่แจ๊ส่วนมากจะบอกคนในวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่แจ๊เป็นแม่บายสีด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะเฮ็ดบายศรีนำค่ะแล้วก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ว่าวุ่นวายกับไผเนาะผู้ใดถามก็จั่งบอกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ โอ้ ครับ อื
ค่ะ
ม
ก็บอกเพิ่นเรื่อยอยู่
แต่รอบเมื่อกี้บอกเขาสามตัวโต๊ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แม่นค่ะมันเข้า3ตัวโต๊ดค่ะ
อืม
1บอกเพิ่น195มันออก 951เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
บอกถูกมากี่งวดแล้วครับขอโทษนะครับ
2-3 งวดแล้วค่ะ
สองสามงวดแล้ว
ค่ะ แต่บางครั้งก็จะได้แค่สองตัวก็มี
โอ
ค่ะแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยได้เข้าสามตัวโต๊ด
้ ครับ
ค่ะ
อุ้ยถือว่า แม่นเนาะ ครับนอกจากรัฐบาลแล้วยังมีที่อื่นอีกไหม
ก็มีค่ะหวยฮานอย
โอ
ค่ะหวยลาวจังซี้นะคะ
้ โอ้ได้หมดใช่ไหมครับนี่
ค่ะ ได้ค่ะฮานอยกับลาว
ครับ
ค่ะ วันลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์เนาะ
ครับวันนี้ใช่ไหมแจ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้วันจันทร์
โอ
เพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางซื้อลาวกันอีก
้ โอ้
มีตัวใดบ่บอกแหน่
ก็ในความฝันก็ว่าตีเป็น945
อืม 945
ค่ะ ในความฝันฝันในสมเด็จย่าแต่ว่าผู้ใดก็ค่ะ
945
ไปตีความฝันเอาก็ถ้าผู้ใดว่าตีเป็นเนาะค่ะ
ครับ
เพื่อว่ามักตัวใดก็ตีเอาตัวที่มักเจ้าของมักแหละ
ครับ
อายุเพิ่นจักปีล่ะค่ะอายุสมเด็จย่า
แต่ว่าทางนี้ 94บ่ค่ะ
โอ้
94 เนาะ
94 อืม
มาตรงกันเลยนะฮะเนาะ
ค่ะ
94แล้วเพิ่นโบกมือแม่นบ่ค่ะเพิ่นโบกมือแบบใด
แม่นค่ะเพิ่นโบกมือให้จั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วเพิ่นก็ย่างไป
โอ้ ก็เป็นหาเพิ่นแฮงเนาะ
โบกมือนี่คือหาบ่
เออ
หาตัว
<laughs>
เพิ่นโบกมือแหม
โบกมือเนาะ
ก็เลยตีเป็น
โบกมือเนาะห้าเนาะ
เฮาไปตัดสองตัวก็สิเป็น 94 45
945 ค่ะ กับ95
95
ค่ะ
มักตัวใดค่ะบัดนี้
ไปตัดเลนเอา ค่ะ
มักตัวใดบัดนี้
มักสี่หา
ก็ใจมักเนาะก็สิมัก94
ครับ
มัก94
ค่ะ
อืมสิวงกลมไว้เนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ สองตัวมัก94ค่ะ
กับตัวใดค่ะตัวเดียวบ่
ตัวเดียวค่ะ
โอ
มัก 94
้ ชอบ94
ค่ะ
แต่ว่าคันฝันเห็นสมเด็จย่านี่บ่น่าสิกลับหัวเป็นหกหรอกเนาะ คันฝันเห็นเพิ่นนี่สิเป็นเก้าแม่น
เพราะว่าเพิ่นกษัตริย์เนาะ ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นเก้าแล้วบ่กลับเนาะค่ะ
อืม ก็
คิดว่าเป็นเก้า
เป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
อืม
FC เคยฝันแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเพราะว่า ก็ส่งอยากตียากแน่เนาะ
ครับ
แม่นเพราะว่า
ค่ะก็เอาอายุเพิ่นไปเลย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังเดะยกมืออย่างเดียวบ๊ายบายให้จั่งซี้อย่าง
อืม
อืม
เดียวแหมเราก็บ่รู้ความหมายของเพิ่นเนาะเราก็ตีแบบตามที่ความหมายของเราเข้าใจ
ครับผม
เราก็ตีเป็น945ค่ะ
ค่ะ คือบ่ต้องกลับเป็นหกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะบ่กลับหัวค่ะ
เพราะว่าคันฝันเห็น สมเด็จย่านี่น่าจังได้ก็ต้องยืนพื้นเก่าเนาะ
แม่นแม่นค่ะยังไงก็เก้าเพราะว่าสายกษัตริย์
บัดนี้ ซื้อจักเที่ยบ่ค่ะพี่หรือว่าบอกเขาอย่างเดียว
ก็ส่วนมากก็มีแต่บอกค่ะ
อืมแล้วแต่เขาสิทำบุญนำ
ค่ะ แม่นค่ะแล้วแต่เพิ่นสิทำบุญนำ
ตอนนี้สิเฮ็ดหยังค่ะตอนนี้มีแนวเฮ็ดบ่
ก็เพิ่นก็ถวายที่แล้วก็สิสร้างนั่นตั่วบัดนี้
อืมก็พี่ก็เลยสิไปร่วมบุญนำเพิ่น
ค่ะ แม่นแม่นค่ะก็สิไปร่วมนำเพิ่น
ไปสร้าง วัดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะสิสร้างเป็นวัดล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นใจเพิ่นอยากให้เป็นที่2ไร่นี่ให้เฮ็ดเป็นวัดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่ว่าสองไร่มันเฮ็ดวัดบ่ได้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์ก่อน
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละครับ
อ๋อ
ที่ว่าได้ยินเพิ่นเว้ามา
เออครับมันต้อง 3 ไร่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
โอ้แสดงว่าเพิ่นต้องถืออีกถวาย
โอ้
แม่น
อาแม่น
อีกเด้นี่เนาะ
แม่น
แสดงว่าต้องถูกอีกต้องถวายอีกแม่น
งวดนี้นะแจ๋เนาะ
งวดนี้งวดนี้ค่ะ
โอ
เอา
้
ไปต่องวดเลย
แต่ว่าคันซื้อเองนี่พี่แจ๊ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ค่ะ
โอ
ซื้อบ่ได้
้
ส่วนมากก็จะบอกคนฝันแล้วก็จะบอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันค่ะสิได้นำความฝัน
คือ จะบอกอย่างเดียว
แล้ว ค่ะบ่ซื้อเจ้าของบ่ซื้อ
อืม พี่เพิ่นจะเป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนมากก็สิเขาถูกก็จังมาให้ทำบุญนำจั่งซี้แม่นบ่จ้า
แม่นค่ะแม่นส่วนมากก็ถูกแล้วก็มาทำบุญนำเราก็ไปเฮ็ดบุญต่อจั่งซี้ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้น อ๋
ครับ
ค่ะ
อค่ะ
ก็ไปเฮ็ดบุญต่อเพราะว่าทางนี้ก็มักไปอยู่แล้วจั่งซี้นะไปทำบุญหม้องนั้นแหน่หม้องนี้แหน่ไปเรื่อยค่ะการทำบุญ
อื ม ครับ 945อื
ค่ะ
ม
งวดนี้ก็ขอให้บอกถูก
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้
แต่ว่าก็ FC ก็ตีช่วยกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ว้าวถูกจนถวายที่2 ไร่นะฮะให้วัดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาเฮ็ดให้ FC เบิ่งอีกแหน่ค่ะถ่ายคลิปว่าสมเด็จย่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่
แต่ว่าถ้า
เขาโบกมือโบกมือแบบไหน
นเว้าหยังบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังแหมค่ะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดท่าใดเพิ่นเฮ็ดท่าใด
เพิ่นย่างกายมาแม่นบ่เรานั่งอยู่ค่ะ
อืม
อ่า
เพิ่นก็หันมาแล้วเพิ่นก็โบกมือแล้วเพิ่นก็ยิ้มให้แหมค่ะจั่งซี้
เออ
เฮ็ดให้จั่งซี้อย่างเดียวแล้วเพิ่นก็
เห็นแต่เลขห้าแล้วเนาะ <laughs> โบกมือเนาะ
ค่ะแล้วเพิ่นแม่นเพิ่นโบกมือให้จั่งซี้แหมแล้วเพิ่นก็ย่างไป
โอ
กลับ้ค่ะออกไปเลยค่ะ
ส่ำนั้น
แม่นค่ะบ่ได้เว้าบ่ได้อิหยังค่ะ
สมเด็จย่าก็เป็นเก้าแล้วมือก็เป็นห้าก็เป็น 95บัดนี้อายุเพิ่น94
เก้าห้า
ค่ะ
ก็เลยมีห้าใส่นำ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นโบกมือเดะ
อื
อื
เห็นไหมคะก็เลยตี
ม
ม
ว่าเป็นห้าจั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาสู้
ถือว่าฝันดีนะครับพี่แจ๋ถือว่าฝัน
ค่ะ
ยกให้เบิ่งเลยค่ะบาดนี้
ดีนะฮะ ฝันเห็นกษัตริย์เนาะ
ฝันดีมากเลย
อ้าว
ครับผม
สิบ่แตกสามพุ่นบ่พี่น้อง
อืม
หันมาแต่นี่นำเด้อ
เอาแคปหน้าจอนะครับผม
ค่ะ ค่อยๆเลื่อนมา
อันนี้ฝันดีแม่นบ่
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือความฝันนะคะ
แคปหน้าจอไว้นะฮะ แนวทาง
ค่ะ
เป็น
945 9445 95 นะคะเป็นแนวทาง
ทำให้ทั่วๆหน่อย
มักจังตามเนาะค่ะเนาะ
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความฝันนะพี่แจ๋เนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือต่องวดค่ะ
945 9445 95ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือพี่แจ๋นี่ก็เป็นแม่บายสีอยู่แล้วก็ได้เดินทางไปตามวัด
ค่ะ ค่ะ
ไปงานบุญต่างๆแล้วก็ได้เจอภูมิ
ไป ค่ะ ไปงานบุญแหน่ไปเฮ็ดบายศรีแหน่จั่งซี้น่ะค่ะในภูมิวัดบางเทื่อถ้าเพิ่นจะให้ก็คือมาในความฝันค่ะ
อื ม โอ้เป็นความฝัน
ไปเฮ็ดบายศรีพร้อม
ค่ะ
แม่บายศรีนะคะ
แม่นค่ะ
ครับ
เป็นแม่บายศรีนำเพราะว่าก็จะไปทั่วสารทิศจั่งซี้ค่ะไปนอนอยู่ภูมินั้นภูมินี้แหน่
ค่ะแอดมิน โอ
ค้รับ
ค่ะ ก็
ก็เลยมีเส้นฝัน
แม่นค่ะเพราะบางภูมินี่เพิ่นก็จะให้บางเทื่อก็ให้เป็นตัวเลข มาเขียนให้ก็มีค่ะ
อืม ครับ
ค่ะบางเทื่อก็เนี่ยให้เป็นปริศนาจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืมครับผมเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แจนะครับผม
ในความฝัน
ครับขอบคุณคร
ขอบคุ
ับ
ขอบคุณครับ
ณค่ะ
ครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางพี่แจ๋นะครับผมประจำงวดวันที่ 16 นะครับผมพฤศจิกายนนะครับ2566 รูปแบบแนวทางความฝันนะครับ FC ครับ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นเข้ามา 2-3 งวดติดแล้วนะครับผมนะครับ FC ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ